สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับกระผมอีกแล้วนะครับ GM Chase โซวิงนะครับ ก็กลับมาพบกับรายการ Strife All Star เช่นเคยนะฮะวันนี้วันศุกร์นะฮะวัน ทำงานวันสุดท้ายนะ แต่ว่ายังมีแมตช์ดีๆนะครับ ที่มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นทีมของทาง PlayFPS นะครับ ที่ได้แชมป์มาจากAS Office Strife Championship นะครับ เป็นทัวร์ภายในของ บริษัท AC Soft เรานะครับ กับทีมนะครับ ถือว่าเป็นทีมแข่งประจำเกม Strife ในช่วง Close Beta ของเราเลยนะครับ ก็คือทีมBlue Invader นะครับ ที่นำทีมมาโดยคุณอาห้านะครับผมก็ทีมนี้ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะ เพราะว่าทีมเนี้ย ชื่อเก่าเขาคือทีมPink Beret นะฮะ ที่มีการปรับเปลี่ยน player นิดหน่อยนะฮะ แล้วก็มีการแบบ สร้างทีมใหม่นะครับ โดยใช้ชื่อว่า Blue Invader นะครับผม ก็ครับก็ตอนนี้ก็ครับก็เข้าไปในเกมกันเลยครับผมก็ทางฝั่งของ PlayFPS นะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือครับ ทางขวามือก็เป็น Blue Invader นะครับ ก็ทางฝั่งของทีม Blue Invader เนี่ยนำทีมมาโดย R5 ครับ Black Beer ครับผม Jungle By Ski นะครับ แล้วก็ทางฝั่งของ Butter Cake ฮะแล้วก็ เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดนิดนึงนะฮะเพราะว่าคนเริ่มจะมีการเปลี่ยนคนผู้เล่นนิดหน่อยฮะแล้วในทีมครับผม แล้วก็มีBlack Flag นะครับครับ แล้วก็ทางฝั่งของทีม Play FPS เนี่ยจะมี Maple Melon นะครับ มี C2 มี Need นะฮะ แล้วก็มีทางฝั่งของ อีก 2 ท่านนะครับ เป็นชินนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายก็คือเป็นคุณกัสนะครับผมก็เป็นทีมงาน Play FPS ของเราครับ ก็ นะ ก็ทั้งตอนนี้นะครับ ก็ทั้ง 2 ทีมครับ ก็อยู่ในช่วงการโหลดอยู่นะฮะ ก็ต้องรอกันสักครู่นะครับผม ขออนุญาตเปิดเพลงประกอบนะฮะฉากนิดนึงนะ ก็มาดู roster ของเราครับ คุณ C2 ครับ เล่น Lady Tinder ครับ Maple Melon ครับ เล่น S ครับ Gus นะครับ โอ้ตัวนี้เหนียวแน่นหนึบหนับนะฮะไม่เคยเปลี่ยนครับ เล่นตัวเรนะครับผมนีดนะครับ เล่นมาลาดี้ครับ แล้วก็คุณชินนะฮะ เล่นคงทางของ เฮลครับผม ไปดูทางด้านฝั่งของคุณBlue Invasion นะครับก็มี Black Flag ครับ เล่น Rook ครับ Button Cake ครับ เล่น ตัวอะไรเนี่ยจำชื่อไม่ได้คาร์เตอร์ฮะ แล้วก็อาห้าเล่นมาลาดี้ครับผม เว็กซ์เล่นโดย Jungle b y Ski นะครับ
Arise, Chosen.
แล้ว ก็ Black Beer เนี่ย
Your next trial is upon you.
เล่นทางด้านของตัว Bastion นะฮะ โอ้โห รู้สึกว่าทางฝั่งของ ทั้งสองทีมนะฮะ เลือกตัวแทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะฮะ มีตัวซ้ำอยู่ตัวเดียวก็คือตัวมาลาดี้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพในการ gank นะครับผมก็ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีการมาแย่งชิงเบลเดียตอนเริ่มต้นเกมหรือเปล่า โอ้โหมีนิดเจอกับไบสกี้นะครับ โอ้โหยังมีการต่อกันอยู่เล็กน้อย เดินล้อมเข้าไปหนึ่งทีนะครับ ยิงเข้าไปหนึ่งอีดอกโอ้ยกัสโอ้โหกระโดดหนีไม่ได้แต่เว้นโดนหนึ่งทีนะโอ้โห ทางฝั่งของ PlayFPS พยายามถอยทางกัดโดน Swarm Shot เข้ามายกไปโดนกัดรู้สึกว่าจะโดนนะครับเต็มๆเก็บ first blood ไปได้นะฮะโอ้โห ทีม Blue Invasion นี่กลายมาดุจริงๆนะฮะ รู้สึกว่าจะมีการจับคนช้าหนึ่งนายนะโอ้โหเพราะว่า
Brawlers release in 30 seconds.
ทาง skill CC ของทางด้าน Blue Invasion เนี่ยค่อนข้างจะมาครบเครื่องกว่าครับทั้งR5 นะฮะ Jungle by Ski ครับที่มี skill Swarm Shot เนี่ยที่มี cooldown นิดเดียวนะฮะประมาณ 5 วิเท่านั้นนะ ก็จะมีการแบ่งเลนกันนะฮะก็เหมือนจะมีการฝั่งส่งแบชชั่นไปด้านล่างนะฮะให้เจอกับเฮลแน่นอนนะฮะ ก็2ตัวนี้ก็เป็นตัว damage ตัวหนึ่งตัวแท้งตัวหนึ่งครับแต่ว่าตัวเฮลนะค่อนข้างจะได้เปรียบกว่านิดหนึ่งครับเพราะ
It is time to prove your mettle of war.
ว่า skill ค่อนข้างจะครบเครื่องกว่าฮะ ก็ด้านบนนะส่งลูกับมิลิทินเดอร์ไปครับที่เป็นฮีโร่ตัวที่เป็น rank unit ทั้งคู่ครับด้านบนก็มี S นะฮะ รู้สึกว่าด้านบนเนี่ยจะเป็น S ตัวเดียวนะน่าจะเสียเปรียบค่อนข้างสูงนะฮะเพราะว่าทางด้านฮีโร่ที่เป็น rank unit เนี่ยก็ทั้ง skill นะฮะทั้ง slow ทั้ง stun เนี่ยค่อนข้างครบเครื่องเลยทีเดียวฮะ ก็อาจจะมีการเจ็บตัวเล็กน้อยนะฮะด้านบนครับตรงกลางก็เป็นเรนะฮะกับมาลาดี้เจอคู่กับคาร์เตอร์แล้วก็เว็กซ์นะฮะผม ก็ค่อนข้างจะสูสีกันเล็กน้อยแต่ว่าทางฝั่งของ PlayFPS น่าจะได้เปรียบอยู่หน่อยนะฮะแต่ว่าก็นะ ทางบัตเทิลเค้กเนี่ยไก่ก็คอยยิงจรวดนะฮะหรือว่า skill Rocket Barrage นะฮะยิงใส่เรื่อยๆนะฮะก็รู้สึกว่าจะมีการ lag นิดหน่อยนะไม่รู้ว่าแกคีย์เซิร์ฟเวอร์อะไรอีกนะ ก็ยังมีการ pause เกมนิดนึงนะครับผมก็ต้องรอสักครู่นะครับ
It is time to prove your mettle of war.
รู้สึกว่าจะมีการ lag ผมก็ lag นะฮะไม่รู้ว่าทางฝั่งของ คุณทีมงาน S2 Game มีการปรับ patch อะไรหรือเปล่านะก็กระตุกกระตุกเป็นช่วงๆนะฮะตอนนี้ก็เหมือนกับมีการยิง Swarm Shot แล้ว Barrage ยิงจรวดมาเรื่อยๆนะ Rocket Barrage นะฮะ ก่อนวิวด้านล่างนะโอ้รู้สึกว่าเอา Lady Tender กับเฮลนะครับมาคอยกดดันแบชชั่นนะเพื่อดันป้อมให้ได้เร็วที่สุดนะฮะก็ตอนนี้ครับถ้าเกิดดันป้อมได้เร็วเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์แล้วก็ ประมาณว่าได้เปรียบทางด้านพื้นที่รู้สึกว่าตอนนี้ผมจะแหลกค่อนข้างจะพอสมควรนะ ก็มีอาการแหลกเกิดขึ้นนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูสักครู่นะฮะ ตรงเลนกลางฮะยังไม่มีประเด็นดูด้านบนนะรู้สึกว่าทางฝั่งของเอสเมเปิลเมลอนเนี่ยจะโดนทางด้านอาห้าแล้วก็แบ็คแฟนนะดันติดป้อมนะฮะแรง2ตัวนะฮะก็ได้เปรียบพอสมควรนะฮะยิ่งเป็นตัวแรงที่เป็น ตัวที่เป็นตัว damage หลักๆนะฮะทั้ง2ตัวก็นะ ก็ดันอย่างเดียวนะฮะด้านบนก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบแต่ด้านล่างเนี่ยฮะ ทางฝั่งของแบล็กเบียร์เนี่ยแกก็พยายามจะถูไถนะฮะพยายามดันป้อมไปได้นะป้อมโดนยิงไม่กี่ทีนะฮะ ตรงกลางก็โอ้โห Swarm Shot เข้ามาหนึ่งดอกโอ้โหแรงจริงๆนะดอกนี้แกอัพนำหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอ้โดนอ้วกเข้าไปอีกทีนะรู้สึกว่าจะมีปัญหานะว่าโดน Swarm Shot เนี่ยไปเต็มๆเลยนะโอ้โห เจ็บเหมือนกันนะ Swarm Shot ไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่ามีตัว ที่เป็นเขาเรียกว่ามิสทีกนะฮะของทางฝั่งคาร์เตอร์เนี่ยแกจิกแรงเหลือเกินนะ96 damage นะเป็น True Damage ด้วยฮะรู้สึกด้านบนเนี่ยทางฝั่งนี้เนี่ยวิ่งมาแอบในพงหญ้าโอ้โหเหมือนจะมีการกระโดดมาหรือเปล่ากระโดดทับไปหนึ่งทีนะแบ็คแฟดโดนปั่นไปแกเป็น hook มาหรือจะบีบทางหรือเปล่าวะกระโดดเปลี่ยนทางมาโอ้โหยกไปหนึ่งทีนะแต่ว่าของนี้เนี่ยโอ้โหมาแล้วแบ็คแฟดโอ้สไลด์หนีไปได้นะแต่ว่าทางนี้เนี่ยยังโดนเก็บไปโดยอาห้านะครับผมโอ้โหดอกนี้นะฮะก็แบ็คแฟดเหมือนจะมีการ วิ่งล่อให้ดีพอสมควรนะเพื่อที่จะให้ทางฝั่งอาห้าเนี่ยวิ่งเข้ามาทำเกมนะรู้สึกตอนนี้ผมก็แหลกพอสมควรนะ มีการกระตุกกระตุกของตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ตอนนี้ก็ ไม่รู้เป็นอะไรนะแหลกค่อนข้างจะแหลกพอสมควรนะ โอ้โหจังหวะนี้โดนดึงโอ้โหแต่ว่าใส่ barrier ครับเป็นการดีเป็น buff นะฮะลบล้าง debuff ไปได้ครับผม ด้านตรงกลางนะฮะโอ้โหรู้สึกว่าจะมีการ lag จนทางฝั่ง C2 และคุณกัสนี่ฮะต้องวิ่งหนีเข้าป้อมมาแล้วฮะทางฝั่งของทางทีม Blue Invader ครับก็มีการหลังไมค์บอกว่า lag นะฮะ lag ทุกคนเลยครับน่าจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าครับผม ก็อาจจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ได้นะเพราะว่าทางฝั่งคน stream ก็ค่อนข้างจะกระตุกเหมือนกันนะเพราะว่าคน off server ส่วนใหญ่นะไม่ได้เล่นเกมมันจะไม่ค่อย lag เท่าไหร่นะแต่ตอนนี้ก็คือ lag แบบเห็นได้ชัดก็มีการเคลื่อนที่ของภาพแบบกระตุกกึกกึกกึกฮะ ก็ต้องขอไปดูหลังบ้านสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ
เออกระตุกมากไม่ได้
โอ้ตกเหมือนกันพี่ฝั่งนู้นก็บ่นมาทีมนู้น
เออมันเป็นอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นที่เซิร์ฟอะ
คีย์ใหม่ไหมหรือยังไง
ก็
ก็ให้การ์ดมันไปโดน
An enemy hero has left the battlefield.
ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆเป็นอย่างมากนะครับ รู้สึกว่าจะมีการรายงานจากทางหลังบ้านมานะครับว่าตัวเซิร์ฟเวอร์ของ Southeast Asia เนี่ยมันมีปัญหาครับ ก็ตัวที่เป็นเหมือนกับเครือข่ายเน็ตออกนอกนะฮะ lag ทั้งยวงฮะทั้งฝั่งของทางทีมงานนะครับ แล้วก็ทางฝั่งผู้เล่นเนี่ยก็เกิดอาการ lag เหมือนกันครับผมก็ตอนนี้ครับก็ต้องเร่งแก้ไขอยู่ครับผมก็ต้องรอสักครู่นะฮะ ก็ตอนนี้นะครับก็จะมีการเหมือนกับขอรีเกมนะครับผม โอ้โห ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์รู้สึกว่าจะไม่สามารถเล่นต่อได้นะฮะ ก็คงจะต้องขออภัยเพื่อนๆ เป็นอย่างสูงนะฮะ ก็ต้องอาจจะมีการเลื่อนนะครับผมก็อาจจะเป็นการไปแข่งอีกทีวันจันทร์นะครับ ก็ถ้าวันนี้เล่นไม่ได้เนี่ยต้องขออภัยเพื่อนๆเป็นอย่างมากครับผม แล้วก็ ทางทีมงานจะมีการชดเชยนะครับด้วยการแจก beta key นะฮะก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการ beta key นะครับ ก็ เข้ามาในกลุ่มครับ แล้วก็ตั้งโพสต์ไว้ว่าอยากได้ beta key ครับรบกวนหน่อยครับทีมงานอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะเดี๋ยวผมจะทำการเหมือนกับ ช่วยนะฮะช่วยเหลือนะฮะเรื่อง beta key ครับผม ก็วันนี้ครับก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ ต้องพบกันใหม่วันจันทร์ครับเพราะว่าเล่นเซิร์ฟเวอร์เล่นไม่ได้จริงๆครับ ก็ต้องขออภัยมากๆนะฮะแล้วก็อย่าลืมครับวันพุธนี้นะครับ มีนัดสำคัญคือStrife นะครับมิกคิงครับผมก็เป็นการแข่งรอบ final ฮะ เป็นเกมแบบ 2 ใน 3 เกมนะครับ คือผู้เล่นคนไหนชนะได้ก่อน 2 เกมนะถือว่าชนะไปนะครับ ก็เจอกันระหว่างคุณอาห้าแล้วก็ฟันนี่ร็อกนะฮะ แล้วก็วันจันทร์นี้อย่าลืมกันนะฮะก็นะครับ ต้องพบกันใหม่ครับวันจันทร์นะต้องขอขอบคุณบริษัท S2 Game นะที่นำเข้าไม่ใช่นำเข้านะเป็นผู้สร้างนะครับเกมดีๆ อย่างเกม Strife นะครับที่เป็น MOBA ระดับ Second Generation ฮะมีระบบที่ต่างๆที่หลากหลายกว่า MOBA ทั่วไปนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณบริษัท เอเชียซอฟนะฮะที่ นำเข้าเกมดีๆ อย่างเกม Strife นะครับมาให้เพื่อมาให้ แฟนๆ MOBA ทั่วโลกนี่นะฮะMOBA ทั่วประเทศไทยนะได้ลิ้มลองกันนะครับสำหรับ CD Key นะฮะไม่ CD Key ครับเป็น Beta Key นะครับ ก็ มา Request กันในกลุ่มนะครับ Strife Thailand กันได้นะจ๊ะ แล้วก็หรือว่าก็มา Request กันหน้าแฟนเพจนะครับ facebook.com นะครับ /strife ครับ STRIFETH นะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันจันทร์นะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะฮะ วันนี้เซิร์ฟเวอร์ไม่ค่อยดีอย่างแรงนะ เพราะว่าเป็นวันศุกร์นะ ก็มีการเปิดให้เล่นนะฮะ เหมือนกับ ให้เล่นกันเยอะฮะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ lag พอสมควรครับผมต้องขออภัยเพื่อนๆจริงๆครับ พบกันใหม่วันจันทร์ครับ สวัสดีครับ